ปัญญาแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถแทรกเตอร์เข้าใหม่นะคะ เป็นรถจากค่ายคูโบต้านะคะคันนี้ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ พร้อมใช้ค่ะ เดิมทุกจุดเลยนะคะ สีสันเดิมนะคะ มีอุปกรณ์นะคะ เป็นชุดใบมีดดันดินนะคะ แบบคันบน หรือจะเปลี่ยนเป็นคันล่างก็ได้นะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็น ใบมีดที่ติดกับตัวรถมานะคะ เป็นแบบคันบนนะคะ สภาพเครื่องนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ มาดูชั่วโมงการทำงานค่ะ คันนี้นะคะใช้งานมาแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงการทำงานนะคะ จดทะเบียนปี ห้าหก นะคะ ก็ท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ คันนี้ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ พร้อมอุปกรณ์นะคะ เป็นใบมีดดันดินหน้าแบบคันบนและโรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะทดสอบการใช้งานของรถให้ได้ดูกันค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ Direct Injection นะคะ สี่สูบนะคะ ก็สนใจก็เข้ามาทดสอบขับสินค้าตัวจริงที่หน้าร้านได้เลย พิกัดร้านนะคะ อยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ค่ะ ยังมีรุ่นอื่นให้ได้เลือกได้ชมกันนะคะซื้อสินค้านะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ในระยะทาง สามร้อย กิโลเมตรแรกนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย หรือจะแนะนำคนที่รู้จักมาซื้อก็ได้นะคะ ทางร้านมีค่าแนะนำให้นะคะ ก็สอบถามตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ